Given Taken นะคะ
สุดปังน้องคนนี้ได้ที่หนึ่งชื่ออะไรนะ
จองวอน
คุณน้องทำไมเลยก็ได้อะไรคะ
โอ้ย <laughs> ทำไมเป็นตาสองชั้นแบบตาสองชั้นครึ่งเดียวอะ
ตรงตรงนี้อ่ะ
มีความเป็นตาเป็นตาแบบตาเฉียวๆอะ
เออไม่อยากเช็ดให้เลยอ่ะ
เออทำไมคุณน้องเลือดกำเดาไหลคะ อากาศมันหนาวใช่ไหมช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะรักษาสุขภาพไป
เดี๋ยวนะมึงเราเรียกช้ามากนี่คือแบบ เดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบ ป้าขอโทษ
เฮ้ยเพิ่งเคยดูจริงๆขอโทษ โอ้ โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเช็ดลูกอ้า
เลือดเข้าปาก
แต่ทำไมดูแบบมีความยิ้ม
วางไม่ได้ อ่ะจอยอ่ะ
อัดแล้วอัดตั้งแต่แรก อย่าดิหลอนอัดอยู่
อ๋อโอเค ต้องเริ่มใหม่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง นิกกี้
อืม
ใช่ปะวะ
ใช่หรอ แต่ก็ดูใช่โห
หรือไม่ใช่
เขาแบบโอ้
ดูดิเหมือนมากอ่ะ
เหมือนจริง นี่ขี้อ้อนจริงเหรอ
ไม่คนอีกคนเอ๊ะหรือคนนี้ดิเหมือนอ๋องงไปหมดแล้ว
อ๋อ โอ้ยโอ้โอ้
น้องเจค
โอ้ยหล่อมากเจ๊ก
เป็นคอนเซปต์แบบ โหดๆน่ารักอ่ะ
โอ้ยโหดจริง
คนนี้แบบหน้าไปสายแสดงได้อะ
เขาหน้าตาดีมาก
อ้าวไป
เฮ้ยเฮ้ยทำไมแบบ อืมชุดแบบราชนิกูลอีกแล้วโอ้ยตายหล่อ
เฮ้ยดีโอ
เฮ้ยเขามีความแบบ
อ้าวไป มีความบาซูเล็กๆ
เฮ้ยเขา
เฮ้ยดีนะเว้ย
เขาเซ็กซี่กันเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยตายตายตาย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตอนเขาสยายยิ้มเปล่าสุดเซ็กซี่
โห
เฮ้ย
ว้ายไททานิกเหรอเมื่อตะกี้
<laughs>
ไททานิก
น้องเกิดไม่ทันกันแล้ว
น้องกัน อุ้ยน้องลอยได้ อืมอืม อะไรอ่ะว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยเฮ้ยคือไงแวมคือไงนี่คือไงแบบว่าแวมไพร์เหรอ
ว้ายว้ายตกใจ กระซิบกระซาบ
หรือว่าแบบเอ๊ะคือ นี่คือ
ยังไงแล้วกำเราไหล
ข้างหลังคืออะไรควัน
น้องอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
อืม โอ้
หน้าตาดีมากแม่
มาก รู้สึกเหมือนโดนยิง โอ๊ย ท่าเต้น
เหมือนคือ เคยแบบมีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันบ้างเนี่ยเห็นไหมแล้วแบบต้องเกิดอะไรขึ้น
จริง เป็นแบบ give and take เหรอ แลกกับอะไรบางอย่างมาอ่ะยิงธนูค่ะยิงธนู ธนูทิพย์ ปุ้ง นี่
แล้วก็เมื่อกี้มี มีเขาเรียกอะไรนะค้างคาว
ใช่ สรุปทุกคนเป็นแบบ อุ๊ย
เหมือนเป็นแบบทดลองป่ะเป็นโรงเรียนแบบทดลองอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้ยนี่ไง นั่นน่ะสิ
แบบโดนจับมาทดลองป่ะ เนี่ยฮะ
เออ นี่ด้วย
เยโด
โหยน้องชอบโอ๊ย กลัว <laughs> กลัวคอนเซ็ปต์แต่ว่าทุกคนแบบ
เป็นคอนเซปต์เดบิวต์ที่แรงแบบว่า
จริง
<laughs> มีความรุนแรงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
มี story จริงจัง
อุ้ยน้อง
อันนี้ยากอีกแล้วแม่ น่ารักอ่ะ
น่ารักจริง โถช่วงเวลาที่เคยมีความสุขด้วยกัน
อะไรแบบนี้แอบน่ากลัว
ใช่ คอนเซปต์น่ากลัวมากเลยเนาะคอนเซปต์แบบดุอ่ะ
แบบ ดูแบบมีความวูดูวูดู
จริง เฮ้ยน่ารัก เฮ้ย ว้ายไม่ดูดิ
น้องเป็นไรอ่ะน้องน้องเป็นไรอ่ะ
ไม่ น้องน้องอะไรอ่ะ
น้องแลบลิ้นหรืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะน้อง
ไม่น้องน้องยาเหรอ
เอ้ย น้องมีเขี้ยวใช่ปะ
อ๋อน้องมีเขี้ยวเหรอ
เห็นใช่ปะ ใช่ใช่ว่ามันคือแนวแบบตีมแวมไพร์เว้ย
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้เขาจะกัดคอเห็นปะ
อ๋อ
เออ
น่ากลัว หล่อแต่กลัว